สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีนะได้เข้าร่วมโครงการอพม.นะครับหัวใจผู้ให้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราได้นำนักศึกษาและก็บุคลากรนะครับ สมัครเข้าเป็นนะครับอาสาสมัครเพื่อพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ตามโครงการอพม.หัวใจผู้ให้ของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ซึ่งจัดโดยสำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นโครงการที่มุ่งเน้นที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับอาสาสมัครนะครับ เพื่อลงไปช่วยเป็นหูเป็นตานะในการสอดส่องดูแลความเดือดร้อนทุกข์ยากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็ควรส่งเสริมนะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศนะครับ ที่จะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยใฝ่เรียนรู้ผู้จิตสาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานที่เป็นอาสาสมัคร โดยเฉพาะการที่จะต้องลงไปช่วยเหลือชุมชนท้องถิ่นเนี่ยก็เป็นหน้าที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับ เราก็ถือว่าเราก็มีทีมงานที่เป็นนักศึกษาบุคลากรลงไปช่วยเสริมแรงในการดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ เป้าหมายสำคัญในโครงการนี้นะก็น่าจะเป็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะครับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุพพลภาพทางร่างกายนะครับ หรือว่าคนสูงอายุที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของคนที่ยังขาดโอกาสในอีกหลาย ๆ เรื่องนะที่อยู่ในหน้าที่ของอพม.กลุ่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นโครงการที่มีวิทยากรจากพมจ.จังหวัดกาญจนบุรีเข้ามา ให้ความรู้กับน้องๆนักศึกษาของเรานะครับ เพื่อให้เขาเกิดความรู้ความเข้าใจ ว่าการที่จะลงไปเข้าพื้นที่ไปดูแลชุมชน จะแจ้งข้อมูลให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงว่าจะลงไปช่วยเหลือใครบ้างนะครับ ก็จะทำความเข้าใจที่ตรงกัน และก็จะทำให้การทำงานก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ